สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนีอีกแล้วนะคะอ่าสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยอะไรคะ รู้ค่าตัวเลขใช่ไหมคะอ่าวันนี้ครูนีจะมาสอนในเรื่อง การเก็บออมนะคะเด็กๆ การเก็บออมหรือการออมเงินหมายถึง การเก็บเงินส่วนหนึ่งของรายได้ปัจจุบัน โดยมีจุดประสงค์ไว้เพื่อใช้จ่ายต่างๆในอนาคตนั่นเอง เช่น เด็กๆได้รับค่าขนมจากคุณพ่อคุณแม่ ยี่สิบบาท ซื้อขนมไปสิบบาท ส่วนที่เหลืออีกสิบบาทไว้ทำไมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ไว้หยอดกระปุกนั่นเอง วันนี้ครูนีมีนิทานมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ อ่า เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องพ่อแม่สอนหนูรู้จักใช้เงิน สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นข้าว ทุกเช้า หนูตื่นขึ้นมา เห็นคุณพ่อแต่งตัวไปทำงาน เอ๊ะ ทำไมคุณพ่อต้องไปทำงานคะ
เราต้องหาเงิน เพราะเงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ ถ้าเราขยันทำงาน เราก็จะได้เงินเยอะๆไงล่ะ
แล้วทำไมเราต้องมีเงินเหรอคะ
เราต้องมีเงินมาใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น อย่างค่ากับข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าขนมของต้นข้าวยังไงล่ะ
คุณพ่อให้เงินค่าขนมหนูทุกๆวันจันทร์ แถมหนูยังได้เงินพิเศษ ถ้าหนูเป็นเด็กดี ช่วยแม่ทำความสะอาดห้อง นวดบ่าให้พ่อ หรือให้ออกไปซื้อของ หนูก็ทำได้ วันนี้คุณแม่ให้เงินหนูห้าสิบบาท ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้คุณพ่อ แค่ซื้อของเอง หนูทำได้สบายมาก ระหว่างทาง หนูเห็นรถเข็นขายไอติม หนูอยากกินไอติม ก็เลยเอาเงินที่แม่ให้ไปซื้อไอติมยี่สิบบาท หนูเหลือเงินสามสิบบาท พอไปถึงร้าน หนูตกใจมาก แม่ค้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวราคาสี่สิบบาท แต่หนูมีเงินแค่สามสิบบาท หนูเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ หนูเสียใจ คุณพ่อไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว และหนูก็ไม่ได้เงินพิเศษ หนูขอโทษ ทีหลังลูกต้องเอาเงินไปซื้อของที่จำเป็นก่อน แล้วถ้ามีเงินเหลือค่อยไปซื้อของที่อยากได้นะจ๊ะ คุณแม่สอนให้หนูแบ่งเงินค่าขนมที่ได้มาหยอดใส่กระปุกสีสวยทุกๆวัน ทุกสิ้นเดือน คุณแม่ก็จะพาหนูไปฝากเงินที่ธนาคาร หนูสงสัยว่า แล้วเราเอาเงินมาฝากธนาคารทำไมคะ เพราะธนาคารจะให้เงินเพิ่มเป็นการขอบคุณ เราเรียกเงินเพิ่มนี้ว่า ดอกเบี้ยยังไงล่ะจ๊ะ วันก่อนหนูเห็นตุ๊กตาของเพื่อนน่ารักมาก คุณพ่อคะ หนูอยากได้ตุ๊กตาบ้างจัง
เรามาช่วยกันเก็บเงินกันเถอะ แล้วพ่อจะช่วยหยอดกระปุกให้เท่ากับที่หนูหยอดด้วยนะ
หนูอยากมีเงินหยอดกระปุกเยอะๆทุกวัน หนูเลยอดทนไม่กินขนม พอกระปุกเต็ม หนูทุบกระปุก แล้วช่วยนับเงินกับพ่อ โอ้โห มีเงินตั้งห้าร้อยบาท เย้ ซื้อตุ๊กตาได้แล้ว ยังเหลือเงินอีกตั้งสองร้อยบาท ดีใจด้วยนะจ๊ะ ที่ได้ตุ๊กตาแล้ว แต่หนูก็ต้องเข้าใจนะ ว่าคุณพ่อช่วยหนูเก็บเงินแบบนี้ไม่ได้ทุกครั้ง เพราะบางครั้งคุณพ่อก็มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน งั้นหนูจะตั้งใจหยอดกระปุก จะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ยามฉุกเฉินได้ค่ะ ตอนนี้ต้นข้าวหยอดกระปุกอยู่ทุกวันค่ะ ต้นข้าวภูมิใจทุกครั้งที่เงินเต็มกระปุก ได้ซื้อของที่อยากได้ และสะสมไปเข้าธนาคาร
โอ้โห ต้นข้าวมีเงินในบัญชีเยอะแยะเลย
แม่ภูมิใจในตัวลูกนะจ๊ะ เพื่อนๆ ประหยัดเงินแล้วมาหยอดกระปุกอย่างต้นข้าวกันนะคะ บาย
กัปตันกลตอยากให้เด็กไทยใส่ใจการออม
จบไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องพ่อแม่สอนหนูรู้จักใช้เงิน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย อ่า ต้นข้าวชวนเด็กๆทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ประหยัดเงินแล้วมาหยอดกระปุกนั่นเอง เรามาดูประโยชน์ของการวางแผนการเงินหรือการเก็บออม ทำให้มีเงินเหลือไว้ใช้ ทำให้มีรายได้เพียงพอกับรายจ่ายประจำวัน ทำให้มีเงินออมไว้เก็บเกี่ยวดอกผล ทำให้มีเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะคะ อ่า ต่อไปก็คือทำให้มีอนาคตที่สดใสแล้วก็มั่นคง นอกจากนี้นะคะ การออมเงินจะช่วยสร้างความมีวินัยให้กับเด็กๆ ทำให้เด็กๆรู้จักอดออม รู้จักอดทน และรู้จักการรอคอย เพราะกว่าเด็กๆจะได้ของหรือสิ่งของของเล่นต่างๆนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องใช้เวลาในการออมเงินนั่นเอง อ่า วันนี้ครูนีมีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงาม แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย